วันนี้เวลา 17:33 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดโสมนัสวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีประพาส ศกุนตนาค ซึ่งถึงแก่อนิจกรรม เนื่องจากน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจ และปอดอักเสบจากการติดเชื้อ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2567 สิริอายุ 92 ปี พลตรีประพาส ศกุนตนาคเกิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2475 เป็นบุตรของรองอมาตย์โท ขุนเหมสมาหาร ประพงศ์ ศกุนตนาค กับนางพริ้งศรีเพ็ญมีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม 3 คน ด้านการศึกษาและการทำงาน หลังจากสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ 10 ในปี 2506 ได้เข้ารับราชการที่กรมการทหารสื่อสาร ระหว่างปี 2516 ถึง 2534 ได้ย้ายไปเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เป็นอาจารย์สอนวิชาทหารทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ หมวดกองพลศึกษาที่สอนวิชาทหาร และดูแลการเรียนการสอนดนตรีไทย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และทำงานให้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกควบคู่กันไปด้วย หลังเกษียณอายุราชการปี 2536 ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก และในปี 2549 ถึง 2551 เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นอกจากนี้พลตรีประภาสยังมีผลงานด้านการขับเสภา ด้านผู้ประกาศข่าวและพิธีกร และด้านการแสดง ได้รับรางวัลและเกียรติคุณมากมายอาทิปี 2551 ได้รับพระราชทานรางวัลผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นทางโทรทัศน์จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปี 2552 ได้รับรางวัลเทพทองพระราชทานในฐานะนักวิทยุโทรทัศน์ดีเด่น และปี 2552 และ 2553 ได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำ ด้านชีวิตครอบครัวพลตรีประภาส ศกุนตนาค สมรสกับนางสุปรียา ศกุนตนาค มีบุตรธิดารวม 4 คน